สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ อันนี้ก็มากินข้าวกันเด้อนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยง <laughs> สองคาบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็มากินข้าวกัน ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวตั้งแต่2 วันที่แล้ว แต่ก็กินได้อยู่นะคะ มีเขียด เพื่อนๆเขียดทอดนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะ เขียดทอด ก็จะมีส้มตำนะคะส้มตำแต่เช้าเลย แล้วก็มะเขือนะคะ แล้วก็มะระ นะคะมะระ แตงแล้วก็ถั่วพลูใช่ไหม เขาเรียกถั่วพลูเนาะ อันเนี้ยนะ ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ มากินข้าวกันเพื่อนๆนะ ก็สองคาบเลยรวบนะคะ ตอนเช้าก็ไม่ได้ทำอะไรก็มัวแต่ นั่งเล่น YouTube อยู่ก็เลย ไม่มีเวลากินข้าว ไม่ได้กินนานมากเลยนะเขียดทอดเนี่ย หลายปีเลยแหละ ชิมดี อะค่ะ ขออนุญาตกินมือนะเพื่อนๆเนาะ พอข้าวเหนียวกับส้มตำอ่ะ ปกตินี่จะกินมือ อร่อยค่ะ คิดถึงตอนเป็นเด็ก ประมาณอยู่ ป.5 ป.6 อ่ะ ไปส่องเขียดกับเพื่อนๆที่บ้าน วันนี้ไม่มีงานนะเพื่อนนะ วันนี้เป็นวันพักผ่อน ก็เลย มาถ่ายโชว์กินนี่แหละ <laughs> กินมืออย่าว่ากันนะเพื่อนนะ ว่าคนอีสานเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาจะกินมือกัน เวลาเขากินข้าว อร่อย อันนี้น่าจะเป็นกบ กบตัวเล็ก มะเขือ เม็ดดำหมดแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่กว่าจะส่งมาจากเอเชียเนี่ยมันไกล ยังดีที่ได้กินแบบสดๆนะ แต่เม็ดจะดำนิดนึง แต่ก็อร่อยอยู่ เขียด เขียดอีโม่ เมื่อกี้ทอดเขียด ลูกกับสามีวิ่งเข้าห้อง แล้วบอกมันเหม็น <laughs> เธอทอดอะไรทำไมมันเหม็นจัง เพิ่นว่า ทอดเขียดแล้ว เพิ่นเลยบอกว่าทอดเขียดของชอบฉันเลย เลยเพิ่นก็ว่า โอ้ เขียดนี่ของชอบเธอเหรอ บอกเออ <laughs> คนอีสานกินแบบนี้แหละเนาะ อิ่มแล้วทุกคน แมงจีนูนทอดอาหารว่าง มาเด้อเพื่อนๆ อันนี้ใส่เสื้อชุดนี้เพราะว่าไม่ได้ว่าต้องการให้มันโป๊นะเพื่อนนะ แต่ว่านี่จะออกกำลังกายนี่ก็เลยใส่มา <laughs> ต้องขอโทษด้วยถ้าใครดูแล้วมันไม่สมควรเนาะ มันไม่น่ารักก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ มันอาจจะโป๊ไปนิดนึง โป๊ไหมก็ไม่ได้โป๊นะ มันไม่ได้แก้ผ้า อิ่มแล้วค่ะ มากินอาหารว่างกัน แมงจะนูน ใช่ไหม เขาเอิ้นแมงจีนูนเนาะ แมงจีนูน บ้านเฮาเอิ้นแมงจีนูน เคยได้ไปไต่มันอยู่ เคย พูดภาษาไทยดีกว่า เคยได้ไปจับมันอยู่นะ มันอยู่ด้วยไอ้ใต้ ไอ้อยู่บนต้นอะไรนะ เขาเรียก ต้นบักเขียบ <laughs> น้อยหน่า ต้นน้อยหน่า แพงด้วยนะที่นี่นะคะ โลละ 1,000 กว่าดอลเนี่ย โลละอะไร 1,000 กว่าบาท ไม่ใช่ดอล 1,000 กว่าดอลใครจะกิน แพงเกิน 60 เหรียญน่ะ โลหนึ่ง ก็พันเศษๆ ละ เอาปีกมันออกด้วยนะ กินเดี๋ยวติดคอ อันนี้แมงจีนูนจะอยู่บนต้นไม้นะคะ แต่ถ้าแมงกุดจี่เนี่ย มันจะอยู่ในขี้ควาย กินไหม กินค่ะ <laughs> กินทุกอย่าง ตอนอยู่บ้านไป เวลาควายมันขี้เนาะ มันจะ พอเช้ามาเนี่ย มันจะมีแมงขี้ควายน่ะ เข้าไปอยู่ใน มันไม่ได้ในขี้ควายนะ มันมุดอยู่ในดิน ตรงขี้ควาย ตรงขี้ควายอยู่อะ ไม่ใช่ว่าเอาไปแซะเอาแต่ในขี้ควายแล้วเอาไปกินเลยนะ ต้องไปแช่น้ำให้มันขี้ออกด้วย เพราะงั้นมันจะเหม็น เหม็นขี้ควาย อร่อยอะ เยอะมากเลย อันนี้ครึ่งโลแล้วเนี่ย นี่คือครึ่งโลแล้วเนี่ย ได้เต็มไอ้อะ ได้เต็มไอ้ถ้วยเลย เห็นไหม นั่นแหละวิถีชีวิตของคนอีสานนะคะ หาอยู่หากิน ตามมีตามเกิด <laughs> หาเก็บผักในป่า หาสัตว์ คือหาพวกแมลงพวกนี้อะไรที่พอกินได้อะไรเงี้ยเขาก็เอามากินนะคะ คือแต่ก่อนน่ะ ตอนที่นิดยังเด็กอะ่ะ พ่อแม่ก็นี่ก็รู้ว่าพ่อแม่ไม่ค่อยมีเงินนะคะ ก็ส่วนมากก็จะไปหาอาหารอย่างเช่น ไปกับจับกบจับเขียดหาปลาแล้วก็แมงพวกแมงกีซอนแมงอะไรที่มันกินได้อย่างเงี้ยไอแมงอยู่ในน้ำนะคะ ที่มันกินได้เนี่ยเขาก็เอาจะมาเอามาแกงมาผัดกินนะคะ อย่างเช่นผักก็มีผักบุ้งตามทุ่งนานะคะ กูแต่ก่อนเนี้ย ผักเยอะนะคะผักเยอะมากเพื่อนๆนะคะ ออกไปเนี่ย อย่างเช่น กระถิน ผักตำลึงตามรั้วอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันเนี้ยนี่กลับไปบ้านอ่ะ นี่ก็ชอบหาผักตามรั้วกินนะผักพวกกระถินพวกตำลึงตามรั้วอย่างเงี้ย ไม่มีสารเคมีด้วยเนาะ หน้าหว่านข้าวหรือว่าหว่านดำนา หน้าดำนาหน้าปลูกข้าวเนี่ย อยู่ที่บ้านน่ะเขาจะปลูกมือดำดำลงไปอย่างเงี้ย เวลาไถนะเขาจะเอาควายไถนะ ไถขึ้นมาก็จะมีพวกเขียด พวกแมงกีซอน พวกแมงตับเต่านะมันจะลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาแล้วก็ไปจับเอาทำอาหารกิน สนุกนะนิดชอบนะช่วงตอนที่นิดเป็นเด็กอะชอบ ถามว่าลำบากไหมตอนเป็นเด็กอะมันก็ไม่ลำบากหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรมากมาย แต่ว่าพ่อแม่เราอะอาจจะลำบาก แต่ว่ามีความสุขเนาะได้อยู่กันพ่อแม่ลูกด้วยกัน อิ่มละ ส้มตำนี่ก็เก็บไว้กิน เป็นอาหารเย็น ไม่ทิ้งนะคะ เสียดายมัน <laughs> ยังเหลืออยู่เลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะใครเข้ามาดูก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้นิดด้วยนะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ